สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับเครื่อง Epson นะครับผม L220 นะครับตัวนี้มีอาการก็คือนะครับผมเดี๋ยวผมจะปริ้นออกมาให้ดูนะครับ นะครับตัวนี้ปริ้นตัวหนังสือออกมานะครับผมมันจะเป็นแถบสีออกมาแบบนี้นะครับผมเต็มแผ่นนะครับ เบื้องต้นเนี่ยให้เราเช็คสายแพรกับหัวพิมพ์ดูนะครับถ้าใครถอดหัวพิมพ์ออกมาล้างนะครับผมอาจจะต้องเช็คดูสายแพรหรือแม้กระทั่งตัวหัวพิมพ์นะครับผมก่อนอื่นก็ปิดเครื่องก่อนนะครับผม ถอดปลั๊กออกทุกครั้งนะครับผม จากนั้นเราขยับตลับออกมานะครับดันด้านข้างเข้าไปนะครับเอาไขควงนะครับดันล็อกนะครับขยับตลับเบาๆนะครับผม จากนั้นเราก็ถอดนะครับผม ตัวล็อกนะครับ เนี่ยตัวล็อกตลับนะครับตรงนี้นะเราดันแล้วมันจะถอดออกมาได้นะครับผม จากนั้นก็ถอดฝาครอบนะครับผมสายแพรนะครับเอาไขควงปากแบนทิ่มเข้าไปนะครับแล้วก็บิดนะครับผมนะครับ จากนั้นเราก็ถอดตัวล็อกออกมานะครับผม ตัวล็อกเอาไขควงทิ่มด้านข้างนะครับผมมันจะมีตัวล็อกด้านข้างนะครับใช้หัวแม่มือดันฝั่งหนึ่งไว้นะครับผม จากนั้นเราก็ทิ่มอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ดันนะครับผมยกขึ้นได้นะครับผมแบบนี้นะครับจากนั้นผมจะทำการถอด หัวพิมพ์ออกมานะครับผมในหัวพิมพ์จะมีน็อตอยู่3ตัวนะครับผม พอเราถอดน็อตเสร็จแล้วก็เอาหัวพิมพ์ออกมานะครับผม นี่ครับ สิ่งที่มีปัญหานะครับผมเห็นแล้วนะครับก็คือตรง สายแพรมันหลุดนะครับ นี่ครับ สายแพรมันหลุดนะครับโชคดีก็คือที่หัวพิมพ์มันไม่ช็อตก็ถือว่าโชคดีนะครับผม มันหลุดตรงนี้ผมอาจจะใช้กาวสองหน้านะครับแปะเข้าไปนะแล้วก็ยึดปกตินะครับถ้า เรามีสายแพรใหม่ก็ทำการเปลี่ยนสายแพรนะแต่ตรงนี้มันก็สามารถยึดได้นะครับก็ใช้กาวสองหน้านะครับผม แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เครื่องพวกนี้เวลาอายุมันนานๆเข้านะครับสายแพรตรงนี้นะครับพินมันชอบหลุดนะครับผมถ้าหลุดเราอย่าไปฝืนยัดนะครับผมเดี๋ยวมันจะช็อตนะครับผม ให้เราทำการติดเข้าไปให้แน่นนะครับแล้วก็ถ้าไม่งั้นก็อาจจะต้องเปลี่ยนสายแพรเอานะครับผม เพราะถ้าเราฝืนใส่เข้าไปนะครับ มันจะอาจจะทำให้มันหลุดแล้วหัวพิมพ์มันช็อตได้นะครับผม นี่นะครับ ทางการแปะเข้าไปแล้วก็ดูตรงนี้อย่าให้มันชื้นนะครับผมถ้ามันชื้นเนี่ยอาจจะต้อง อันนี้ผมใช้สเปรย์ไล่ความชื้นนะครับฉีดนิดนึงนะฮะ นะครับ เวลาใส่เข้าไปนะครับอาจจะต้องจับให้แน่นนะครับผมเพราะว่า ถ้าใส่แล้วมันหลุดมันอาจจะทำให้มันช็อตได้นะครับเวลาเราใส่สายแพรระวังสายแพรเส้นเล็กๆหลุดจากข้างหลังนะครับผม อย่าลืมนะครับทุกครั้งนะครับเราจะถอดนะครับหรือใส่อุปกรณ์ทุกครั้งนะครับ เราต้องนะครับผมทำการ ถอดปลั๊กออกทุกครั้งนะครับ นี่นะครับอันนี้ผมก็จะใส่เข้าไปในเครื่องแล้วนะครับผม จากนั้นผมก็จะยึดน็อตคืนนะครับผม ขั้นตอนพวกนี้ถ้าไม่ชำนาญผมก็แนะนำให้ยกให้ช่างจัดการให้นะครับผมเพราะว่าไม่งั้นน่ะถ้าเราทำเองบางทีมันพลาดมามันมีโอกาสที่จะทำให้เครื่องมันช็อตได้นะครับผมอันนี้ต้องระวังด้วยนะครับผม แล้วก็ใส่ตลับคืนเข้าไปนะครับ มาดูกันว่าอาการมันจะหายหรือเปล่านะครับผมไอตัวที่มันปริ้นแล้วสีมันเลอะออกมาแบบ ทึบๆนะครับเป็นสีทั้งแผ่นนะ จากนั้นผมก็จะเปิดเครื่องนะครับผม ต่อสายไฟกับสาย USB แล้วก็จะเปิดเครื่องนะครับ ครับเดี๋ยวเราให้เครื่องนะครับผมไฟเขียวขึ้นค้างนะครับเดี๋ยวเรามาปริ้นดูว่าจะหายหรือเปล่านะครับผม หลังจากที่เราเช็คนะครับสายแพหัวพิมพ์ทำความสะอาดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาปริ้นดูนะครับว่าอาการนะครับมันจะหายไหมนะครับผม อันนี้คืออาการตอนมานะครับผมเป็นแบบนี้นะ ครับตอนนี้ก็หายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าใครมีอาการแบบนี้ลองทำดูนะครับถ้าสายแพไม่ดีผมแนะนำให้เปลี่ยนนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นมันจะมีโอกาสช็อตได้นะครับผม นะฮะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเพราะดูแล้วยอดวิวน้อยมากถ้า ทำแล้วมันไม่มีใครดูผมอาจจะเลิกทำนะครับเพราะว่าตรงนี้ผมอยากจะทำให้สำหรับคนที่แบบอยากลองแก้ไขปัญหาเองนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ